เอาถ่ายเลย
ไฟไหม้ไฟไหม้สอง
ไฟไหม้แล้วเลข
ไฟไหม้ไฟไหม้ครับ
ที่เลย
ไฟไหม้
ไฟไหม้
แต่ปกติไม่เคยไหม้นะเนี่ย
ไม่ทูบเสียงทายด้วยเนาะ ทุกคนไฟไหม้เลขทูบเสียงทายนะครับ
เป็นปาฏิหาริย์ของตาอีกหรือเปล่านี้
ตามมาเอ้ยคนเจ้า
ตายอีกแล้ว
ไหม้ทั้งสองเลยเนาะ
สาธุเด้
อีสาน
ไหม้
อสาธุ
หมดเพจ
ทั้งสอง
ตา
ขุมทรัพย์พญานาควันนี้สดๆอยู่ที่
ศาลเลยเนาะ
ศาลปู่เจ้าสระเต่าเด้ออยู่ที่ศาลปู่เจ้าสระเต่านะครับ ส่งตัวเลขเด็ดๆนะครับงวดแล้วข่าวเต็มๆนะครับ3ตัวโต๊ดนะครับ3ตัวโต๊ดวันนี้จะขอ3ตัวตรง2ตัวตรงๆนะครับรอลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ใครเคยดูคลิปศาลปู่เจ้าสระเต่าคอมเมนต์มาหน่อยเด้อว่าเคยดูเคยถูกนะมีคนเคยถูกเยอะนะครับแต่ก่อน เลขไฟไหม้ก็ตรงนี้นะครับ เลขปาฏิหาริย์ไฟไหม้ก็ตรงนี้นะครับ ศาลปู่เจ้าสระเต่านะครับ
เอาถ่ายเลย
ไฟไหม้ไฟไหม้สอง
ไฟไหม้แล้วเลข
ไฟไหม้ไฟไหม้ครับ
ที่เลย
ไฟไหม้
ไฟไหม้
แต่ปกติไม่เคยไหม้นะเนี่ย
ไม่ทูบเสียงทายด้วยเนาะ ทุกคนไฟไหม้เลขทูบเสียงทายนะครับ
เป็นปาฏิหาริย์ของตาอีกหรือเปล่านี้
ตามมาเอ้ยคนเจ้า
ตายอีกแล้ว
ไหม้ทั้งสองเลยเนาะ
ไม่นะ
สาธุเด้อสาธุตา
ไหม้ทั้งสองศาลเลยนะนี่
คนเรียกสมใจ เอาใจหนอกเราสักคนไหนแม่นแม่นเดินมามวยมือ
เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นก่อนเนาะ นี่ฝั่งนี้ก็ไหม้เหมือนกัน นี่ฝั่งนี้ก็ไหม้นะตาเนาะ
เออไม่อันนี้ไม่
มั่
ไม่ตัวเลขทุกคน
ออก
บอก
ไม่ตัวเลขวันนั้นก็ไม่ตัวเลขถูก
ไม่ตัวเลข
อันนี้
อันนี้ไม่ตัวเลขทูบเสียงทายเลยตัวนี้
อ๋อ
นะครับ
อ๋อก็เลยแค่ออกเลย
ไม่น่าไม่ได้นะเนี่ย
ถ่ายถ่ายถ่าย
ถ่ายแล้ว
เลขไฟไหม้อ่ะเดี๋ยวค่อยย้ายเอาก็ได้ครับ
ไฟไหม้นะไหม้เลขหรือเปล่าเนาะลุ้นลุ้นลุ้น
ไฟไหม้ ไฟไหม้ถูก
เลขไม่ไหม้เนาะแม่นิดเนาะ
จำนะจำ
เลขไม่ไหม้
เลขไม่ไหม้ไม่แต่ข้างๆ
อุ้ยอุ้ย นี่เลขนี่หาย
เออเลขเจ็ดหายแล้วเนี่ย
หายเลย
เออเลขเจ็ดหายแล้ว
เจ้าที่มาถวายทำให้ตา
ไฟไหม้เลขเจ็ดหาย
เมื่อก่อนก็67เนาะมันนี่67เนาะ
เลข7หายบ่
หายหาย
เลข 7
โดนไฟไหม้
ว้าโดนไฟไหม้เลขเจ็ดหายเลย
เลข 7ไฟไหม้หายเลือดแต่เลขอะไรเลือดเลข
68 62เหรอ
68 62
2 8 6 7
เลขไฟไหม้อีกแล้วนะครับ
ไฟไหม้
เจ็ดหาย
เพราะว่า มาไม่เคยเป็น
7 หายเหลือ 62
นี่เพิ่งมาเป็นแปลกๆ
อืม
แปลกๆอีกแล้วเนี่ยตา
เพราะว่า เวลามาจุดจะไม่มีอาการแบบนี้อันนี้เหมือนมีอาการเหมือนจะลงอ่ะ
อืม
เออแต่บ้าน
ตาได้งง
จริงพวกโมทวาย อันสุดท้ายคนอย่าเปล่านะไอ้นู่นอะไรนี้ ตอนที่แกมาถวายตามอะไรมากับเขา
ถวายตอนไหนตา
ไม่รู้เห็น
เมื่อวานบอก
ไปคุยที่บ้านตาเขาว่าเอางูตัวหนึ่งมาถวายตายายแล้วแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนตาก็ไม่รู้
ตัวนู้นเลยตัวนู้นเลย
ไอ้ไหนนู้น
ตัวนี้จ้ะ
สงสัยนี้มั้งก็ถ้า
อันนั้น
1,300
ได้แล้วงูอ่ะเอาถวายตายายแล้ว
ที่ได้โชคใช่ไหมตา
แกถูกไอ้สองสามตัวมั้งไอ้โต๊ดอะไร
3 ตัวโต๊ดใช่ไหม
ครับ
ที่งวดที่ผ่านมาใช่ไหม
ตาก็ไม่ค่อยรู้
คอยดู เลขทุกคนคอยดูเลขว่าจะไฟจะไหม้เลขหรือเปล่า
ตาไม่รอแบบดึงยาน
เห็นเขาว่า
สงสัยอันนั้นแหละถูกแล้วก็
เออ
ซื้อไอ้นี่มาถวายตายายสงสัย
ครับนั่นแหละว่าถูกโต๊ด
ตัวนี้แหละถูกโต๊ดแหละ
สามตัว เลยซื้องูมาถวาย
โอ้ไม้เลข
ครับ
น่าจะเป็นงูนี่แหละครับ
แล้วไม่เน่น
หมายเลขแล้ว
นี่สงสัยตัวนี้แหละ
ไม่เลขไม่เลขไม่เลขทูบแล้ว เมื่อกี้เห็นไม้เลขทูบแล้ว
ไหนเลขทูป
เลขทูบไหมแล้วนะ ดูไม้จะเลือกเลขตัวไหนบ้างอ่ะ
จำสมคุยแต่
นี่ สามตัว ได้พญานาคหรืองูครับ
งูเขาเรียกว่างูไม่ใช่พญานาค แต่งูมัน มีหลายงู
มีงูมีเขี้ยวใช่ไหม
พี่เป็นลิปสติกนี่สวยด้วย
นี่ ของใหม่ๆเลยครับซื้อถวายครับนี่
ของใหม่ๆเขาซื้อมาถวายตายายเขาว่า
นี่ครับ
คืออยู่
แกถูก แม่นตาให้แม่นแล้วแกก็
หายแล้วเลขเจ็ดหายแล้ว
สามตัว
ตาม
แปลกเนาะแต่เจ็ดฝั่งนู้นมันยังอยู่นะ
โต๊ดเลยครับสามตัวโต๊ด
ครับ
ไม่เน็ตเนาะ
กับสามตัวหน้า
อืม
เจ็ดฝั่งนี้มันหาย
ของยายเปาอะไรของตายานแฟนตายาน ได้ยินเขาพูดที่บ้านว่าซื้องูมาถวายตาแล้วตัวหนึ่ง
แปลกมากเลขไฟไหม้เลขไฟไหม้
ไม่แต่คนเราเห็นเลข <laughs> ไม่หมดก็เห็นเลขเลย
เห็นเลขอะไรไหม
เอาดูอีกรอบหนึ่งครับ
ตั้งมัวแต่ยัง
นี่ งวดก่อนครับนี่
ไม่ได้
งวดก่อนสามตัวโต๊ดสามตัวหน้าครับ สามตัวโต๊ด768ครับ
อัน
แล้วก็เลขหน้า
คนจะท้องได้ไง
แคปขยายหน้าจอดูด้วยทุกคน
760ครับ
ขยายหน้าจอไว้ดูเลยนะครับ
768
เลขไฟไหม้เลขไฟ
3 ปีแล้ว
760 สามตัวหน้าครับ
ไหม้
งูเห่า
นี่
เลขไฟไหม้
เฮ้ย
ได้ทั้งงูได้ทั้งซื้อมาถวายใหม่
อ่ะ ทุกคนนี่เลขงวดก่อน
ตายายให้โชค
และงวดนี้นะครับ ทุกคนนี่นะครับ นี่ครับเลขไฟไหม้ในงวดก่อนแต่ว่าไฟไหม้ดู นี่เลขที่จุดทูปได้ก็มี867นะครับหรือ867
ก่อสร้างต่อไปครับ
862นะครับเลขทูปเสียงทาย862นะครับทุกคน ไฟไหม้กระถางทูบข้างๆรอบทูบเสียงทาย แต่ว่าเลข7หายนะทุกคนแค่หน้าจอว่าเลขที่อยู่ในนี้คือเลขอะไรอยู่ ถ้าอยู่ก็เอาได้เลยนะครับทุกคนนะครับ เฮงๆปังๆรวยๆด้วยกับตัวเลขที่เราได้มานะครับสาธุสาธุ สาธุรวยๆเฮงปังๆนะครับผม
เอาโยกระดาษโลกแล้ว
เห็นว่ามาเป็นยังไงนะเมื่อกี้เนี่ยเราฟังนิดหนึ่งมาถึงก็เห็นยังไงนะ
เอามาถึงก็ ไปไหว้ปู่ทางนู้นก่อนเนาะปู่เต่าแล้วก็มาจุดธูปทางนี้แต่ว่าก่อนจะจุดธูป ไหว้ก็หลับตาแล้วก็ไปเจอตัวเลขก่อนเนาะ เจอตัวเลขที่ก็เขียนไว้อันนี้เป็นตัวเลขที่เขียนไว้นะคะที่เห็นในนิมิตเมื่อกี้เนาะที่ปู่สัมผัสกับปู่ได้
เอาไปโชว์นิดหนึ่งไง อันนี้ที่
อันนี้ที่เขียนก่อนจุดธูปนะคะ อันนี้เขียนก่อนจุดธูปนะ
สัมผัสนี่สัมผัสยังไงปูให้เห็นเลยหรือว่าได้ยินเสียง
ปู่ให้เห็นเลยให้เห็นเป็นตัวเลขเลยเรียงกันลงมา
เห็นรอยเลย
เห็นลอยมาเลยมันจะอยู่ในกระถางธูปเป็นเลขเลย
อ๋อเป็นเลขเลยเลขลอยเลย
จ้ะ
มาช่วยเชียร์เด้งกันเลย
บาทุเจียให้
อ๋อ
เชิญครับสวัสดีครับผม
FC บะตามโอ้ย FC สวัสดีครับ
อันนี้เห็น
โอ้เห็นเลขลอยมาเลย
จ้ะแล้วก็ตอนนี้แม่ก็จุดธูปไปแล้วเนาะ
จ้ะ
แต่เราก็มารอลุ้นตัวที่สามว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
มันได้เหมือนกันไหม
นั่งเลยครับ จ้ะ
เพราะว่า
เออตายายเอ้
เต้าดี
ครับสวัสดีครับผม
ยแน่โปรดทรัพย์เอ้ยคนเจ้า นักข่าวครับ
เพราะว่า ในนิมิตเมื่อกี้มองเห็นเป็นตัวนี้เลยทั้งสามตัวเพราะว่าปู่จะให้ตัวเดิมเนาะแต่แค่สลับที่กันแค่นั้นเอง
ตัด จองปูนกับมึงปูนเลยเนี่ย
โอ้โหแม่นิดมาแล้ว
เห็นรอยแดงๆเลย
อย่าบอกนะเลขเดียวกัน
เลขเดียวกันจริงๆ
เลขเดียวกันที่เขียนมานะไว้ก่อน
หัวมาแล้วโผล่มาแล้ว
เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่ามันเป็นตัวเดียวกันไหม
โอ
เดียวกันแน่นอน
เพราะว่า อัน้เนี้ยคือมองเห็นนะคะคือมองเห็นเนาะ
ลอยเลย
ใช่ลอยเลยมองเห็นก่อนจะจุดธูปเลขอีกอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อันนี้แม่มองเห็นนะเป็นตัวเลข
เปลี่ยน
คือมานั่งปุ๊บท่านเห็นให้
นั่งนะนั่งปุ๊บเห็นเลย
ก็เปลี่ยน
เห็นลอยมาเลย
ใช่เพราะว่าตาให้แล้ว
จริง
9 8
ตัวแดงๆเลยลอยมา
จ้ะแต่ต้องรอลุ้นตัวที่สามว่าจะเป็นเลขแปดไหมถ้าเป็นเลขแปดก็แสดงว่าตัวที่ตาให้
ที่เห็นลอยเมื่อกี้นี้คือตัวนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ตัวนี้เลย
ท่านผู้ชมครับขนลุกครับ
ขนลุก
ว่าเลขมันจะเข้ากัน
อันนี้เป็นเลขที่เขียนก่อนแล้วนะคะเขียนก่อนจุดธูป
เขียนก่อนจุดธูปนะครับนี่
อ๋อ
มาถึงเห็นเลยแล้วก็เขียน
มือเรา
สวัสดีครับลุงสวัสดีลุงด้วยครับ
อายุมันขวัญยืนครับ
ได้เยอะไหมงวดที่แล้ว
หลายงวดแล้ว
งวดที่แล้วได้ไหมครับงวดที่แล้ว
ค่ะ
ผมไม่ได้มา
ไม่ได้มา
ได้แต่ตะยานเหรอ
โอตยานเรามาถ่ายทำด้วยวันนั้นนะ
ตะยานไปบ้านบะโดมั้ง
อ๋อ ตะยานไปบ้านตำบลปรือไพศาล
ครับโอ้ย
ไปบ้านแม่ยาย
แต่ค่ะ
ตยานเราได้อยู่ว่างั้นนะ
ได้ <laughs> เมียเขาถ้าได้30 บาท
โต๊ดด้วยเนาะ
<laughs> ตูด
ฝากเชียร์นะครับรอเชียร์นะครับเลข
2 2
ครับ
ไปหกเจ็ด
เข้าสองตัวใช่ไหม
สอง
เข้าสองตัว
เข้า6 กับ 7
เข้าสองตัว เข้าตัวนี้
เข้าหกเอ้ยเจ็ดกับหกเนาะ
แต่ตัวนี้ ใช่
เข้าเจ็ดกับหกนะคะตัวที่เนสสัมผัสได้นะคะ
โอ้ตายายเอ้ยไหนคน
ใช่
ตัวที่สามก็คือ
เจ้าหมูส้มเรียบคนใจก็
ตัวที่สามเป็นเลข
เปล่าหอย
สอง
สอง
ค่ะ
เจียเอ้ย
สาม
เขียนต่อกันติดมันอย่างนี้แหละ
จ้ะ
อันนี้เป็นเลขทูบที่จุดเมื่อกี้เนาะก็จะเข้าสองตัว6776
หรือว่าเลขงวดนี้จะเข้าสองตัววะ
ไม่แน่
ไปเที่ยวต่างประเทศได้เนาะ
ชุดก่อนเข้า3ตัวเต็มๆเนาะ
วันนี้ก็
เลขหน้ากับเลขโต๊ด3ตัวเต็มๆ นี่
นั่นแหละ
นี่อะไรเนี่ย
ไม่ได้ชูเลขเก่า
อ้าว
อันนี้
หน่อย
นี่เลขเก่าครับ
เลขเก่านะคะเลขเก่าของงวดที่แล้วเนาะ
เลขเก่าที่งวดที่แล้ว768 3 ตัวโต๊ด
768
แล้วก็760 3ตัวหน้าครับ
3ตัวหน้าก็เข้าเนาะ นะครับ IFC
อย่าลืมนะคะ FC ที่ตาฝากนะคะท่านใดที่ถูกก็ ช่วยทำบุญด้วยเด้อ ที่ตาเน้นมากเลยตา
สาธุสาธุ
ตาให้เห็นในนิมิตท่านตาว่าอะไรบ้างนะ เมื่อสักครู่นี้
ที่เคยขอ
อยากดูมวย
ตาอยากดูมวย
ซื้อ30 บาทก็ยังไม่ได้มวยตา
แล้วให้มาแล้วหลายงวดแต่ ยังไม่ได้
ยังไม่ได้มวยมีแต่คนซื้อน้อยเนาะ
มวย
ทุนมันน้อย
มีทุนคนละ5 บาท
น่ะ
IFC เศรษฐีใจบุญนะครับ
ซื้อแต่น้ำมันรถก็หมดแล้ว
ให้ช่วยกันตาบอกให้ช่วยกัน
อาจารย์โมวันที่9เนี้ยอังวัด
อ๋อ
ครูบีกี่โมก็ตาตองเต้าเฮ้ย
วัดนาวัดเอ
นี่วัดทักษิณนะอันวัดตะบง
โอ้
วันที่9 เวลา
วันที่ 9
18 กิเริ่มลี
ตาบอกให้ช่วยกันเด้อ
โอ้
นี่ก็ตายายตองเต้าเฮ้ย
ต้องตัวรวยเนาะเตียด
เต้าโจรน้อย
อ๋อ
ตะโบ <laughs> คนจักกี
โอ จ้ะโอเคได้ได้
ตาใหญ่เต้าเฮ้ยตองเต้า
จ้ะ โอเคก็ขอบ
โจรลงครูบี้
เลขประมาณนี้นะแม่นิดอ่ะ ชอบตัวไหนแม่นิดวงกลมให้หน่อยไหมชอบตัวไหนเลข
วันที่อะไรวันที่ 9 คืนวันที่9เวลา18เนี่ยพวกเนี้ยจำโม่อะ หมดเงินตาใหญ่ตาใหญ่ตองเต้า
IFC
เน้น6776เนาะตรงนี้
อ่ะไม่ได้
มองรู้เรื่องป่ะนี่
เต้าอย่างน้าตาใหญ่นู้
เลขเหมือนกันนะครับอ่ะ
ต้องปรับเรียกคนเจ้า
ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้น FC เด้อนะครับ
หรือว่า
เน้น76
ใครที่ชอบก็ มันจะมี867กับ762ชอบตัวไหนก็นำไปจับได้เนาะ
หรือจับคู่เอาเลขอยู่ประมาณ 6ตัว
เนี่ย ทุกตัวนี้จับได้หมดเลย
หรือไปพรุ่งนี้ด้วยก็ได้พรุ่งนี้วันจันทร์เนาะ
พรุ่งนี้วันจันทร์เนาะ
ไปเที่ยวต่างประเทศลาวก่อนเอาทุนก่อน นะครับ โอเคประมาณนี้ทุกคนแคปหน้าจอไว้นะครับเลขปู่ศาลเจ้าสะเตา ชัดเจนนะครับ
ศาลปู่เจ้าสะเตา
ชัดเจนนะครับทุกคน
มาตามเอาปีเดียวเฮ้ย นักข่าว
ตาบอกว่าพาไปเที่ยวลาวก่อนบ่นะครับ
ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
นี่นักข่าวไปเยอะแต่เจ้าหนึ่งปีเดียว
โอเคครับก็ขอ
ถึงต่างประเทศนะ
ตาต้องเน้นเลยออกจากเอาเจ้า
ตรงตรงจะบ้าเนาะตา
จะ บ้าเด้อ มาตามเราไปชมเป็ดชมนา
ตามตลอดเปียหน้าเลยตา
เราออกหลายช่องแล้วตานะ
ตาออก
ดังนะ
ดังนะตาดังไปถึงประเทศนอกแล้ว
ไปดี
ขอบคุณ FC ที่ติดตามได้รับชมนะครับ